เว้ยเซิร์ฟเวทอ่ะ
เอ้า โดดข้างหลังอีก
เป่าไปก่อน
โอ้ ตีไปได้ก่อน ตีไปได้ก่อนไม่โดนแล้ว
นิวเคลียร์ลงบ้าน
แต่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 เวทมันชาร์จเร็วเหมือนกันนะดูแบบชาร์จเร็วมากเลย
แล้วก็เป็น ดี พี เอส ที่เบาอยู่ดีแถมต้องกดชาร์จทุกครั้งที่แม่งแบบ มีเสียไอ้นั่นอยู่แล้วเสียเราไม่ได้กด perfect time
เวทภาคเก่านี่มันชาร์จเร็วอยู่แล้วว่าคุณ คุณไผ่
มันชาร์จเร็วกว่านี้คุณแฟรงค์ ผมผมเล่นผมเล่นบอสโลกใหม่ผมเล่นไม่ได้มันช้ามากเลย
ไอ้ไอ้ไอ้โลกเก่าเนี่ยถ้าถ้าถ้าแสงมันเร็วอยู่แล้วปะ
ใช่มันเร็วถ้าแสงมันเร็ว มันมีแค่ skill เดียวแหละที่ ที่มันที่มันไหลยิบแต่แต่แต่มันช้าแต่มันก็ไม่ช้ามากหรอก มันแค่ต้องใช้เวลาเคลื่อนที่
ทุกคนเราแบบ เราไม่คิดว่ามันจะเปลี่ยน
ชาร์จเร็วเหมือนกันนะเร็วเร็วรู้สึกเร็วมากเลยนะเวลากดไอ้ skill โปรตอนแฝง
ผมกล้า ผมกล้าเด้นแบบดูสัตว์กินเรียบร้อยแล้ว
เอฟเน็ตอาราเสนะทุกคน
คือเราลืมแลกบัตรการันตีไว้แล้วมันเปลี่ยนตู้ไปแล้ว
อ่ะเปลี่ยนตู้แล้วเหรอ
เออเปลี่ยนตู้แล้วตู้ตู้ เอส จี อ่ะเรายังไม่ได้ใช้บัตรการันตีเลย
อ๋อแล้วไปนึกว่า
บัตรการันตี
คนไม่อ่านแต่นี่แหละ
special ดองไว้อยู่เลย แต่การันตีตู้นั้นไปแล้ว
เราบัตรการันตีเรายังอยู่ในคลัง จบแล้ว
ทำ quest ดีกว่า
ไม่มีใครมาทีวะตีเปล่า
ที่
มาแล้วมาแล้ว
เอาโนโนโน
อุ้ยสามคนอุ้ย โอ้ย เจ้ามึงไม่สวยถ้าถ้ามึงแบบเกาะม่วงได้จะได้
ขัดจังหวะอย่างเลยเว้ยกำลังฉีดปืนใหญ่
กูบอกได้ได้กูบอกนะครับ อุ้ยได้ของทอง เอสองที ดีจัง ไม่กินนี่เลยอะลึกปั้นอยู่เลย เออ ไม่กินลึกปั้นอยู่เนี่ย ไม่รู้ผิดเหมือนกัน ว้าว ใช่ การมันมันรั่วโอ้ การคือไม่ว่าได้กินก็ต้องแบบ ติดนิดเดียว ไอ้ไอ้นั่นเนี่ยไอ้ตอนเราไปลงอากาศ ไอ้เหี้ยสามแท่นอเมริกาเหี้ยเนี่ยโอ้ ไอ้ ลงแบบ ลงไหนชนะเยอะสุด เนี่ย เออ ขึ้นแทนขึ้น ขึ้นขึ้นแทนแล้วมันตอบโกง พูดหรือเปล่ากูเปล่า อุ้ยขอโทษเสียใจนะ
เอาอกอย่างเดียวไปเข้าใจไหม
คอแตก
ได้เลย
เจ็บที่เหี้ย กำแพง ลงไอ้ยลงลง ปากแตก ปีปี ปากแตก เพื่อนอยู่ไหนวะ เพื่อน
เอาคนชื่อจีฟูนี้มาเข้าเข้าคิวไว้วะ คนที่ชอบอยู่กับคอจะเวียปะคอจะเวียบาเพื่อนเมย์
ใช่ใช่จุดไอ้คนนึงอะที่อยู่ตอนแรกที่อยู่แคทคุดออฟโลอ่ะ สองคนเลยอีกคนหนึ่งชื่อละใครสักอย่างใครใครใครต้ามั้ง คนนั้นก็มาเหมือนกัน
เปลี่ยนไหม
ไอ้โดนช็อต
นี่โดนสับ
แบบ เอ้ยมีตี มันตีแบบ ตีมา ไม่เคยยิงล้มอ่ะ ต้องหยุด เอาเอาคิวป่ะ
แต่ผมจะชาร์จแต่ท้าแสงนะ <laughs> มันจะได้ล้มล้มเข้าเฟสไง
ให้ลมพอดี
อืม จะได้ถนัดท่าแสง
มองไม่เห็น
อุ้ยหางหางหาง
จริงๆถ้าเปลี่ยนแสงไปเล่นมืดดีกว่า มันโยกหัวที่ผมผมเทียบดาบแสงไม่ไม่โดนอะ แบบ ใช้ไม่โดน
ไม่เอาเอาตู้อะไรเนี่ย ต้องไปว่าตักดูไปแล้ว
ไม่แสงลมก็เลยมั้งมันคงไม่ล้มลมตัวนี้แล้วมั้ง
ไม่น่าล้มตรงนี้
แต่มันมันไม่มอมเสริมเลย
หางมาแล้ว
โอ้เหลือสามไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
โอ้ยโอ้ยไม่ตาย โอ้ย
เอ้า what
ตรงตามตรงตาม โอ้ย ไปผมพูดตลอด
หลอดนี้ต้องล้มแล้วล่ะ
ล้มแล้วล่ะมันต้องล้มอ่ะ
ไม่ตอบโจทย์ เออเออ อะไรแบบแยกย้ายแยกย้ายฝากไว้ก่อนจะพูดนึง เฮ้ยข้างหน้าเลย
ดู easy ไม่มีเลย ของดีไปไหนหมดวะ
โอ้ดอโซสาม บอกว่ามันจะมีประโยชน์นะไอ้ดอโซในอนาคต
มีใครมีกระสุนเลยหรือ
เอาจะไปรวมเข้ากันนะ
เออเอาไปผสมเป็นรวมก็ได้
ออฟมันอะไรอะตอนนั้น
โพลิซี่บวกสองจุดห้าบ้า